สวัสดีครับ ก็ มาดูวิธีการสร้างแบนเนอร์ Facebook นะครับ ก็อย่างที่ ได้กล่าวไว้นะว่าจะมาพูดถึงวิธีการทำแบนเนอร์นะครับ ขนาดนะและวิธีการเซตต่างๆนะครับ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรยากหรอกครับ แต่ เดี๋ยวจะมาเล่าแนวคิดด้วยว่าทำไมถึงออกแบบเป็นแบบนี้นะ ก็เริ่มต้นที่ขนาดนะครับ ก็เราก็เข้าไปเช็คขนาดFacebook Banner Size นะครับ จริงๆมันมี หลายขนาดนะครับ แต่เท่าที่ผมลองเช็คดู อันนี้มันเป็นการทำภาพบน Facebook เนี่ยฮะ อันนี้ผมไปดูแบนเนอร์มา ไม่รู้มันเก่าหรือใหม่เลยนะเนี่ย แต่มันเขียนว่า 2022 นะครับผม ก็ของปีนี้ใช่ไหม safe zone มันก็ต้องจริงๆ มันต้องเว้น margin มานะฮะ การทำแบนเนอร์สมัยนี้มันคือมันต้องทำหลายขนาดนะครับ ไม่ใช่สิทำขนาดเดียวแต่ให้มัน display บนหลาย device ก็คือ แบนเนอร์อันนึงเนี่ยมันจะปรากฏบนหน้าจอ PC ใช่ไหมหน้าจอ computer หน้าจอแท็บเล็ตบนมือถือเนี่ยซึ่งมัน จะมี safe zone นะมันจะมีขอบซึ่งจะถูกตัดออกไป นะฮะขอบเนี่ยมันจะถูกตัดออกไปบางอันนะ เราก็ต้องทำการเซตนะฮะซึ่งขนาดที่ถูกต้องก็คือ3เอ้ย820 พิกเซลนะฮะ820 พิกเซลคูณ 360นะด้านข้างที่จะถูกตัดออกไปเนี่ยสำหรับมือถือนะครับหรือว่าแท็บเล็ตนะมันก็จะอยู่ที่ 90 พิกเซลนะข้างบน 24 พิกเซลสำหรับ เดสก์ท็อปนะครับก็คือสำหรับ PC โอเค อันนี้ก็จะมาดูเนี่ยผมก็มาเซตเลยด้านข้างตรงนี้ด้านข้างตรงนี้คือ 90 พิกเซลใช่ไหม90 ใช่ไหม90 พิกเซลนะก็วิธีเซตก็คือเราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาใช่ป่ะ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วคลิก1ทีใช่ไหมแล้วก็90 90คูณ90 พิกเซลแบบนี้นะโอเค แล้วเราก็วางไว้แบบนี้นะฮะ เราก็เอา ruler ใช่ไหมเอาเส้นไกด์มาทาบเงี้ยเซตสองข้าง นะครับส่วนตรงนี้ก็คือ 24 พิกเซลนะถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะฮะเมื่อกี้จำไม่ค่อยได้ 24 พิกเซลเนี่ยเราก็มาตั้งหัวท้ายนะไว้เราก็จะไม่ ทำเลยออกไปนะเราก็จะไม่พยายามทำเลยเลยได้นะเลยได้แต่เป็นอะไรที่ไม่สำคัญ นะเช่นเห็นไหมเป็นแถบป้ายอย่างเงี้ย หรือจะเป็นก้อนเมฆก็ได้ก้อนเมฆก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากก็อาจจะเป็นแบบนี้นะ ก็เกินออกไปได้นะมันไม่ได้เกินไม่ได้นะจริงๆก็แล้วแต่ที่จะชอบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เกินออกมานิดหน่อยนะครับ ในส่วนของเนี่ยส่วนที่เกินเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่แบบมันไม่ได้เป็นตัวหนังสือนะไม่ได้เป็นเบอร์ติดต่ออะไรเงี้ยมันก็จะ ถูกตัดออกไปได้นะไม่เป็นไรมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะครับในส่วนพวกของตัวหนังสืออะไรแบบนี้นะเราก็จะไว้ใน safe zone นะครับไว้ใน safe zone แบบนี้ เนี่ย ซึ่งตรงนี้เราข้างในนี้เราข้างใน safe zone นี้เราก็จะเว้น margin ไว้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันดูสวยงาม นะ ป้องกันมันถูก crop แล้วเวลา crop แล้วมันจะถูกตัดยากถูก มันจะอ่านยากถ้าตัวหนังสือมันจะอยู่ชิดขอบใช่ไหมเราก็ต้องเว้นระยะตรงขอบนี้เอาไว้หน่อยนะเนี่ยเว้นตามขอบเนี่ยเว้น space เนี่ยนะ อันนี้เป็นFacebook Banner ของเนี่ยฮะ Daily Herb สยามนะครับซึ่ง เป็น แบรนด์น้ำกระเทียมนะน้ำกระเทียมโทนนะครับ ซึ่ง เป็นสูตรค่อนข้างอร่อยเคยกินแล้ว <laughs> ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ เขาก็จะสื่อถึง ความเป็นออร์แกนิกนะซึ่งทำเอง homemade นะครับซึ่งอันเนี้ยแบนเนอร์นี้ผมก็ที่จะทำไว้เนี่ย ก็คือจะให้สื่อถึงความออร์แกนิกแล้วก็สุขภาพของครอบครัวนะก็เลยทำเป็นเหมือน Hero Image ก็คือ ทำเป็นภาพประกอบนะ ภาพประกอบ เป็นแบบ เขาเรียกว่า Hero Image ก็คือภาพใหญ่ๆนะภาพประกอบใหญ่ๆซึ่งสื่อสารกับ คนดูนะ จริงๆจริงๆเวลาจะสื่อสารเนี่ยต้องใช้ตัวหนังสือกับภาพใช่ไหมแต่ใช้ภาพมันจะง่ายกว่าจะให้ส่งความรู้สึกได้นะถ้าเราพิมพ์ตัวหนังสือเนี่ยมันก็จะเราพิมพ์ว่าแบรนด์ออร์แกนิกอะไรเงี้ยมันก็จะธรรมดา มันก็บางทีมันตัวหนังสือเยอะบางคนมันก็ไม่อ่านเนาะ แล้วจริงๆสิ่งที่เน้นในงานในแบนเนอร์ตัวนี้คือดื่มครบ 24 ขวดนะครับรับฟรี 1 ขวดใหญ่นะมันจะเน้น นี่มันคือ keyword ตรงนี้ที่เขาอยากได้ก็คือให้เน้นตรงนี้สำคัญที่สุดมันก็เลยต้องใหญ่มากนะฮะ เป็นอะไรที่ต้องอ่านอันแรกอะครับที่ต้องอ่านอันแรกนะเป็น first read เลยก็คือเข้ามาเสร็จก็ต้องอ่านนะฮะอ่านอันนี้ก่อนแล้วก็จะเห็นภาพนะเห็นภาพประกอบว่า สื่อถึงความเป็นธรรมชาตินะแล้วเราก็กินและสุขภาพแข็งแรงนะก็เลยใช้ Hero Image เป็น ภาพประกอบแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อที่อยู่ Contact ใช่ไหมซึ่งจะใช้ขอบสีขาวเนี่ยจะใช้ขอบสีขาวเพื่อไม่ให้มัน ขอบสีขาวตัดเนี่ยเพื่อให้มันอ่านง่ายครับ ให้มันอ่านง่ายจริงๆจะมีหลายวิธีเนาะจะทำเป็น background สีขาวก็ได้นะเป็นสี่เหลี่ยมมนสีขาวก็ได้แบบนี้เนาะ ก็แล้วแต่ จะชอบนะครับเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าจะวางแบบไหนออกแบบแบบไหนแบบนี้ก็ได้นะแต่ผม เลือกที่จะทำเป็นขอบนะขอบเบิ้ลขอบมันนะฮะ เพื่อมันไม่ให้มันไปแข่งนะให้ไม่ให้มันโดดมากนะฮะอยากให้ภาพประกอบเนี่ยมันโดดมากนะครับอยากให้ภาพประกอบเนี่ยมันเห็นชัดนะเป็นตัวเล่าเรื่อง นะ อันนี้ก็เป็นโลโก้ของเขานะฮะก็คอนเซปต์สีเนี่ยสีที่ใช้นี่ก็จะเป็นสีเขียวครึ่งตาม CI ของเขาเขียว เขียวตองตองหน่อยแล้วก็ตัดกับสีส้มนะสีส้ม ก็เป็น สีเขียวจะเยอะหน่อยเพราะสื่อถึงความเป็นออร์แกนิกนะ ออร์แกนิกแล้วก็ธรรมชาตินะครับแล้วก็สีส้มเนี่ยจริงๆกระเทียมมันฤทธิ์ร้อนใช่ไหมกระเทียมมันฤทธิ์ร้อนมันก็จะใช้สีส้มนิดนึง เนี่ยฮะ ก็จะเป็น3สีเนี่ยสีขาวด้วยอีกอันหนึ่งที่เขาใช้นะก็จะเป็นส่วนน้อยนะ อันนี้ก็ ถึงทำออกมาเป็นธีมสีเขียวนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นออร์แกนิกแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ตรงเนี้ยแขนเนี่ยผมผิวผมก็จะใช้ประมาณสีส้มนะฮะสีส้มเพื่อให้มันดูกลมกลืนกับตัว เนี่ย กับตัวสีคอนเซ็ปต์ของเขานะสีเขียวเห็นไหมเขียวเขียวส้มมีน้ำเงินนิดหน่อยนะให้มันกลมๆกลืนๆไว้นะฮะ สีมันอาจจะโดดๆบ้างนะก็ไม่เป็นไร นะ โอเคนะหวังว่าคงได้รับความรู้กันบ้างแล้วเดี๋ยวก็ยังไงก็ มีอะไรก็ พูดคุยกันนะครับปรึกษากันนะมีอะไรก็ส่งข้อความมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามคลิปกันต่อไป นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ